พญายอเป็นไม้พุ่มแกมเลื้อย เถาและใบมีสีเขียว ใบไม้ไม่มีหนาม ใบยาวเรียวปลายแหลม ออกตรงข้ามเป็นคู่ ดอกออกเป็นช่อ อยู่ที่ปลายกิ่งและช่อมี 3-6 ดอก กลีบดอกเป็นดอกปลาย แยกสีแดงอมส้ม พญายอขึ้นได้งามในดินที่สมบูรณ์ แสงแดดปานกลางพอพบได้ทั่วไปตามป่าในประเทศไทยหรือปลูกกันตามบ้านปลูกโดยใช้ลำต้นปักชำ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ตัดกิ่งออกมาสัก 2-3 คืบ ปักชำให้รากออกมาดีแล้วก็ย้ายไปปลูกในแปลง ดูแลรักษาเหมือนพืชไม้ทั่วไป ใบเป็นยาให้เก็บขนาดกลางที่สมบูรณ์ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป ใบของพญายอสามารถลดอาการอักเสบของหูได้ดีโดยเฉพาะส่วนที่สกัดด้วยสารละลายบิวทานอล วงสถิต ฉั่วกุลและคณะได้ศึกษาพบว่าสารสำคัญตัวหนึ่งเป็นเฟโนนอล ส่วนด้านที่มีการต้านพิษงูยังไม่ชัดเจนแต่ปลอดภัยที่จะใช้ ใบพญายอรักษาอาการอักเสบเฉพาะที่ปวดบวมแดงร้อนแต่ไม่มีไข้จากแมลงที่มีพิษกัดต่อยเช่นตะขาบแมงป่องผึ้งต่อแตนรักษาโดยการเอาใบสดจากพญายอมาสัก5หรือ15 กรัม 15 ใบ มากน้อยตามบริเวณที่เป็นล้างให้สะอาดใส่ลงในครกตำยาตำให้ละเอียดเติมแอลกอฮอล์พอชุ่มตั้งทิ้งไว้1 สัปดาห์หมั่นคนยาทุกวันกรองน้ำยาที่ใช้น้ำและกากทาบริเวณที่เจ็บปวดบวมหรือที่ถูกแมงกัดต่อย ข้อมูลของพญายอ ผู้ป่วยเริมบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ติดเชื้อครั้งแรกและติดเชื้อซ้ำมีเมื่อรักษาโดยทาแผลของผู้ป่วย ครีมพญายอ 5% เปรียบเทียบกับยามาตรฐานแอลกอฮอล์พบว่าแผลของผู้ป่วยที่ได้รับ ยารักษาด้วยยาจากการสกัดใบพญายอและ แอคโควิดจะตกสะเก็ดภายในวันที่ 3 และหายภายในวันที่ 7 แสดงว่าครีมพญายอและครีมแอคโควิดจะมีประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยเริมบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ให้หายได้เร็วพอกันแต่ครีมพญายอไม่ทำให้เกิดอาการอักเสบและคลายเคืองในขณะที่ครีมทำให้แสบและราคาแพง ผู้ป่วย โรคงูสวัด เมื่อรักษาโดยทาแผลด้วยครีมพญายอ 5% วันละ 5 ครั้ง ทุกวันปรากฏว่าแผลจะตกสะเก็ดภายใน 1-3 วันและหายภายใน 7-10 วันพบว่าผู้ป่วยจะหายเร็วกว่าการใช้ยาชนิดอื่นและไม่พบอาการข้างเคียงใดๆจากการฆ่า ใช้สารใบพญายอ เห็นได้ชัดว่าสมุนไพรไทยพญายอมีสรรพคุณมากมายอย่างไรก็ตาม เพื่อป้องกันอันตรายจากการใช้สมุนไพร คุณผู้อื่นต้องศึกษาให้ละเอียดและ หาซื้อจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้เท่านั้น ใช้ครีมพญายออยู่ค่ะ แล้วก็ได้ผลมากพญายอหรือว่าใบเสลดพังพอนตัวเมียนะคะ เป็นพืชที่ทำให้ เป็นสมุนไพรฆ่าเชื้อไวรัส ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็แผลตกสะเก็ดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใบหน้าก็ดีขึ้นมากๆจากที่เริ่มขึ้นตาหรือเริ่มขึ้นที่กลางสมองนะคะ ขอให้ ท่านผู้รับชม รับฟัง คลิปวิดีโอนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ Thank you so much for you come visit my channel อ่าวไทย Channel Gulf of Thailand. If you the first subscribe, visit me, subscribe please and follow and share for my video clip. Thank you very much. Bye bye ค่ะ See you in next clip video นะคะ